สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำขนมเทียน สูตรแป้งผสมหญ้าชิวคัก ซึ่งจะมีความหอมและนุ่มขึ้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำแป้งขนมเทียนกันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีตัวแรกเลยคือแป้งข้าวเหนียวค่ะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ยี่ห้ออื่นได้ค่ะ ตามมาด้วยหญ้าชิวคักนะคะ ตัวนี้เพิ่มเข้ามาช่วยทำให้ขนมของเรามีความนุ่มแล้วก็หอมมากขึ้นค่ะ หญ้าชิวคักหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือหญ้านางนวลนะคะ มีสรรพคุณเยอะด้วยค่ะ ช่วยแก้ไอ ขับเสมหะ ลดไข้ ปวดตามข้อพวกนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้ตามเว็บ Shopee ค่ะ แม่ซีได้มาถุงนี้ 50 กรัม ราคาอยู่ที่ 79 บาทค่ะ น้ำเปล่า แล้วก็สุดท้ายคือน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ เพราะเขาจะมีความนิ่มเวลานวดกับแป้งจะละลายได้ง่ายค่ะ อีกอย่างน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีจะทำให้ขนมของเรามีความหอม แล้วก็ความหวานที่นุ่มนวลค่ะ วิธีการเตรียมหญ้าชิวคักนะคะ เพื่อนๆจะต้องนำมาล้างให้สะอาดเพื่อให้ฝุ่นหมดไปก่อนนะคะ จากนั้นก็นำหญ้ามาต้มในน้ำเดือดนะคะ เพื่อให้ตัวหญ้าเขานิ่มขึ้นค่ะ ใช้เวลาต้มอยู่สักประมาณ 20-30 นาทีนะคะ แม่ซีต้มมาได้ 20 นาทีคิดว่าได้แล้วนะคะ พอลองจับดูเมื่อกี้เนี่ยหญ้าเขามีความนิ่มแล้วค่ะ ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ยกลงไปล้างให้สะอาดค่ะ นำหญ้าชิวคักที่ล้างเมื่อกี้นะคะ บีบน้ำให้แห้งค่ะ จากนั้นนำมาสับให้ละเอียดเลยนะคะ นำหญ้าที่สับละเอียดแล้วลงมาใส่ในแป้งข้าวเหนียวเลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ทยอยใส่น้ำเปล่าทีละนิด อย่าใส่พรวดเดียวหมดนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆนวดไปค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็นวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ ให้ดูความยืดหยุ่นค่ะ นวดให้ได้ประมาณนี้เลยนะคะ แม่ซีใส่น้ำไปทั้งหมด 300 มิลลิลิตรนะคะ ฉะนั้นเทคนิคสำคัญเลยในการนวดแป้ง เพื่อนๆต้องค่อยๆใส่น้ำทีละนิดค่ะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เดี๋ยวเขาละลายเนี่ยจะทำให้แป้งเหลวขึ้นอีกค่ะ แล้วก็ความชื้นของแป้งก็มีผลนะคะ ถ้าล็อตนั้นแป้งเราชื้นมาก เราก็อาจใส่น้ำน้อยกว่าสูตรก็ได้ค่ะ ขอแค่ว่านวดแป้งออกมาแล้วให้ได้ความเหลวความยืดหยุ่นประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ 4 ชั่วโมง เพื่อให้แป้งอิ่มตัวดีนะคะ ระหว่างนี้เราก็ไปผัดไส้รอเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นถั่วเขียวซีกเลาะเปลือกนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ถุงนึงเนี่ยมัน 500 กรัม เราใช้ครึ่งถุงก็คือ 250 กรัมนะคะนำไปล้างให้สะอาด โดยล้างประมาณ 3-4 รอบจนกระทั่งน้ำใสนะคะ แล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ประมาณ 4 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราจะนำถั่วตัวนี้ไปนึ่งจนสุกค่ะ
เราจะทำการนึ่งถั่วประมาณ 30 นาที หรือจนกว่าถั่วจะสุกนะคะ และหลังจากที่ถั่วสุกแล้ว เราจะนำไปตำหรือว่านำไปปั่นบดจนละเอียดค่ะ เรามาดูไส้ขนมเทียนกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือถั่วเขียวเลาะเปลือกที่เรานำไปนึ่งแล้วก็บดละเอียดนั่นเองค่ะ ตามมาด้วยหอมแดงซอย กระเทียมไทยสับละเอียด น้ำตาลทรายขาว เกลือป่น แล้วก็สุดท้ายเลยคือพริกไทยป่นละเอียดนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเจียวหอมแดงกันก่อนค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่หอมแดงลงไปเลยนะคะ แล้วก็คอยคนตลอดเวลาค่ะ เราจะเจียวไปเรื่อยๆจนกระทั่งหอมแดงเนี่ยกรอบเหลืองดีนะคะ นี่นะคะ เจียวให้ได้สีเหลืองประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อย่าให้สีเข้มไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าเวลาเรายกลงไปอะค่ะ ความร้อนยังคงมีอยู่ สีจะเข้มขึ้นอีกนะคะ ถ้าสีเข้มจนเกินไปนั่นหมายถึงว่าไหม้ค่ะ เทแยกน้ำแยกเนื้อไว้นะคะ มาถึงขั้นตอนการผัดแล้วนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ตักน้ำมันหอมเจียวที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ ลงไปสักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็เอากระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมค่ะ พอกระเทียมเหลืองหอมแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ถั่วลงไปเลยค่ะ ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ น้ำตาล พริกไทย แล้วก็เกลือป่น ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ เราก็ผัดด้วยไฟอ่อนมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งน้ำตาลทรายหรือเกลือเนี่ยละลายดี สุดท้ายเราก็จะใส่หอมเจียวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ พอเราคลุกเคล้าเข้ากันดีแบบนี้นะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะพักให้ไส้เย็นตัวลงนิดนึงนะคะ แล้วจะนำมาปั้นเป็นลูกๆค่ะ พอไส้ของเราเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราจะนำมาชั่งให้ได้ก้อนละ 15 กรัมค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักไว้ค่ะ ตอนนี้เราก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แล้วเราจะมาขึ้นรูปกันเลยค่ะ เตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแป้ง ไส้ จานที่ใส่น้ำมันพืช ใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เวลาเราห่อไส้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะนำมาคลุกกับน้ำมันพืชเพื่อไม่ให้แป้งติดกัน แล้วก็ไม่ให้แป้งติดใบตองด้วยค่ะ สุดท้ายเลยก็คือใบตองสำหรับการตัดหรือว่าขนาดต่างๆ การเตรียมนะคะ แม่ซีจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ จะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ชั่งแป้งให้ได้ก้อนละ 30 กรัมนะคะ จากนั้นก็นำมาห่อไส้ค่ะ นี่นะคะ ห่อให้มิดเลยค่ะ คลึงให้กลม แล้วก็นำลงไปคลุกกับน้ำมันพืชค่ะ หยิบใบตองขึ้นมาค่ะ เขาจะมีแผ่นใหญ่ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ กับแผ่นเล็ก เอานวลประกบกันค่ะ แล้วก็พับให้เป็นกรวยค่ะ อย่างนี้นะคะ จากนั้นก็หยิบแป้งที่เราทำไว้ค่ะ ใส่ลงไปได้เลย พับลงค่ะ แล้วก็พับด้านล่างลง พับด้านไหนก่อนก็ได้นะคะ เก็บให้สวยค่ะ จากนั้นก็ พับแบบนี้ สอดชายลงไปด้านในค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ สูตรนี้จะทำได้ประมาณ 40 ห่อนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดจัดไฟกลางค่อนแรงประมาณ 40 นาทีค่ะ นี่นะคะ นึ่งเสร็จร้อนๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพักขนมให้เย็นลงสักนิดนึงค่ะ จากนั้นจะแกะชิมกันนะคะ ขนมเทียนก็เย็นลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ชิมกันเลยนะคะ ดูความนุ่มค่ะ นี่นะคะ นุ่มมาก เหนียวนุ่ม อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวแป้งเหนียวนุ่มมากค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของหญ้าชิวคักนะคะ ไม่ได้กลิ่นแรงเลยค่ะ ความหวานกำลังดีนะคะ ส่วนตัวไส้ก็เผ็ดๆ เค็มๆ ทานด้วยกันลงตัวมากๆเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ